เจ๋งเนอะคือตอนที่ผอมๆนี่เขาทำยังไงไม่รู้เนอะต้องผอมจริงหรือเปล่า
อืม เหมือนต้องผอมจริงนะคะแต่ว่าเขาอาจจะต้องลงทุนแต่ดูแบบดูไม่ใช่ตอนแรกก็ดูว่าเอ้ยใช่คนเดียวกันหรือเปล่าหรือเป็นแบบคนอื่นที่มาเล่นเพราะหน้าไม่เหมือน
โอ้โห ผอมจริงไหมผอมจริงไหม ไม่จริง
เอาเหรอโธ่เราก็นึกว่าผอมจริง
มันไม่ง่ายนะที่จะลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มน้ำหนักได้ในระยะเวลาอันสั้นขนาดนั้นใช่
ใช่เพราะว่าเขาขึ้นมาเป็นแบบกล้ามขนาดนั้น
คงจะแบบใช้เทคนิคแบบแมท
เยอะแยะ
อะไรอย่างนั้นนะครับ
แต่สาวๆนี่ต้องอกหักนะคะพี่พุทธเพราะเขาเพิ่งประกาศค่ะ
ทำไม ว่า
ประกาศว่าคบคนคนหนึ่ง
อ้าว
เสียใจมากเลย <laughs> ใช่ก็อกหัก
แหม แค่นี้ ยังกับเขาไม่มีแฟนแล้วจะได้มาเขาจะมาเลือกตัวเองอย่างนั้นนั่นแหละ
ไม่ใช่ก็แหมก็กัปตันอเมริกาทุกคนก็แบบเห็นทีมกัปตันกันนิดนึง
แล้วเขาคบกับใครรู้ยัง
เป็นคนที่จำชื่อไม่ได้แต่เป็นคนที่เล่นเรื่องกิฟต์ด้วยกันแต่เป็นคนที่พากย์เนี่ยซูโทเปียค่ะที่เป็นแกะเลขา อืม
โอ้ยากอ่ะ
นั่นแหละค่ะ
พี่ไม่รู้หรอก
<laughs> นั่นแหละค่ะคนนั้นแหละค่ะไปตามดูกันได้นะคะถ้าอยากเห็นหน้าเห็นตา
<laughs> เหรอ นะฮะ
<laughs> ค่ะ
มาถึงสกู๊ปตัวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของซีรีส์นะฮะที่เพิ่งจะ on air episode แรกนะครับไปเมื่อวานนี้นะฮะนั่นก็คือ AF12 นะครับ
ค่ะ
The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝันนะครับซึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาได้มีการแถลงข่าวไปแล้วนะครับแล้วก็มีคุณผู้ชมจำนวนหนึ่งที่มีโอกาสได้ชม
อืม อืม
episode แรกนะฮะก่อนใครเลยก่อนที่จะ on air ไปเมื่อวานนี้นะครับ
ใช่แล้ว
น้องต๊อเนี่ยไปเก็บภาพบรรยากาศมาใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนก็เก็บภาพบรรยากาศมาแล้วตอนก็ได้เป็นพิธีกรในงานด้วยค่ะใช่รู้สึกเป็นเกียรติมากๆยังไงก็ไปชมภาพบรรยากาศงานกันเลยค่ะ
เอ้าเหรอ ครับ เชิญครับ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเราได้จัดงาน AF12 The Series Fan Meeting Premiere Screening เพื่อพาแฟนคลับพันธุ์แท้ของเหล่านักล่าฝันทั้ง 12 คนเข้าชมซีรีส์ AF12 เกาะคนกล้าเกมล่าฝันก่อนใคร พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยการดูผ่านจอยักษ์ในโรงภาพยนตร์ที่พารากอน ซึ่งงานนี้นอกจากจะได้รับชมซีรีส์ผ่านจอยักษ์แล้วเหล่าแฟนคลับยังได้ใกล้ชิดกับนักล่าฝันทั้ง 12 คน และฟังเพลงที่พวกเขาแต่งขึ้นเพื่อซีรีส์เรื่องนี้แบบสดๆอีกด้วย
ว่าฉัน และเธอจะเจอเรื่องราวที่เลวร้ายไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะต้องเป็นวันที่หยุดหายใจ ขอแค่ได้รักเธอ อยู่ตรงนี้เสมอภาพเธอลอยอยู่ในหัวใจ
และพิเศษยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อเหล่า AF ทั้ง 12 คน มีของขวัญสุดเซอร์ไพรส์มอบให้กับเหล่าแฟนคลับ โดยมอบโปสเตอร์ของซีรีส์พร้อมลายเซ็นของพวกเขาให้กับเหล่าแฟนคลับ โดยงานนี้แฟนคลับจะฟินแค่ไหนเราไปดูกันค่ะ
เลขที่ออก ตึง ถว I เบอร์ 8 ค่ะ I 8 ค่ะ มีผู้รับไหมคะ เชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะ
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ อยากติดตามต่อค่ะ เด็กๆแสดงเก่งมากแล้วก็แบบว่าประทับใจอะค่ะทำให้เราอยากติดตามต่อแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
คือแก๊ง AEC นี่พอออกมานี่ก็ต้องมีฮาตลอดนะคะ
ไอ้ไรอะนี่ บันนอกเลยวะ
โอ้ยอีสั่งนะ
โอ้ยวิ่งที่นี่พื้น
แฟนๆคลับของ AF ทั้ง 12 คนได้เป็นส่วนหนึ่งของ น้องๆ ได้มาดูผลงานครั้งแรกกลุ่มแรกก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับน้องๆด้วยค่ะ ที่เห็นความสามารถของน้องๆ ทุกคนที่แบบเก่งมากค่ะไม่น่าเชื่อว่าเป็นครั้งแรก
ได้ฟังเสียงแฟนคลับไปแล้ว เรามาฟังเสียงนักล่าฝันกันบ้าง ว่าได้ดูผลงานซีรีส์ของตัวเองครั้งแรกเป็นยังไงกันบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยเนาะเพราะว่าซีรีส์ของเราก็คือได้ on ในภาพยนตร์ในรอบเปิดตัวด้วย
เรารอดูผลงานของเรามากเพราะว่าเราตั้งใจทำกับงานชิ้นนี้มากครับเพราะมันเป็นครั้งแรกของเราที่ได้
มาเล่นด้วยกันทั้ง 12 คนด้วย แล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ออกจากบ้านเลยเนาะ
โหมันเป็นอะไรที่เกินคาด
จริง ๆ ค่ะ
มันแบบมันสนุกมากอ่ะ เราได้ดูเราดูตัวเองอีกทีนึงมันยิ่งสนุกมาก เพราะเราคิดว่าตอนที่เราตอนแสดงเรายังไม่เห็นภาพชัดเท่านี้ไงแบบทุกคนน่ารักมากแสดงออกมาได้น่ารักมาก
รู้สึก happy ดูไปยิ้มไป ไม่คิดว่าจะมีเราอยู่บนจอในโรงภาพยนตร์ในขนาดนี้
คือตอนแรกในจอทีวีก็ธรรมดาใช่ไหมก็เคยอยู่มาแล้วแต่อันนี้คือพิเศษสุดๆเลย
ได้ดูแล้วหายเหนื่อยเนาะคือตอนที่เราทำงานตอนที่เราถ่ายอยู่ในกองเนี่ยมันเหนื่อยมากเหนื่อยมากแต่พอมาดูอย่างเงี้ยเอ้ยมันคุ้มอ่ะมันหายเหนื่อยจริงๆ
คือกราฟิกภาพมันเป็น HD มากสวยค่ะ
ดีใจมากเพราะว่าคือพอรู้ว่าได้มาดูในโรงภาพยนตร์พารากอนนะคะ เรารู้สึกแบบดีใจแล้วตื่นเต้นมากเลย
ก็ของผมนั่งดูไปเมื่อกี้ยังคุยกับโบ๊ทอยู่เลยว่าเฮ้ยเขาน่าจะทำเป็นหนังเนาะ <laughs> อยากดูทุกตอนในโรงอ่ะ
ปกติมาดูหนังเองยังไม่ค่อยมีปัญญาได้เข้ามาดูเลย <laughs> วันนี้คือได้มาดูหนังที่ตัวเองเล่น ตอนนี้เรารู้สึกดีใจเป็นเกียรติมากๆครับ
คือที่เราแบบตั้งใจเรานอนดึกเราทำกันบ้านกันเนี่ยคือผลออกมามันดีขนาดนี้ก็ขอบคุณพี่ภูมิกับด้วยครับ
ก็ภูมิใจเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ดี 100%หรอกแต่ว่าคือเราก็ใส่ใจมัน 100%นะคะ ผลงานออกมายังไงก็ติชมกันได้นะ
ใช่แล้วคือเราตั้งใจมากที่สุดอะครับ คือผลงานจะออกมาดีหรือไม่ดียังไงก็ถือว่าเขาน่าจะเห็นความตั้งใจเราแหละ ว่าเราตั้งใจมากและทีมภาพทีมแสงทีมงานนี่คือสุดยอดจริงๆครับ
ก็สนุกสนานครึกครื้น
ใช่ค่ะ
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น
อบอุ่นมากค่ะคือแฟนคลับมาเยอะมากจริงๆ
ครับ
แล้วก็น้องๆเขาแบบเป็นกันเองแล้วเหมือนเขาตื่นเต้นน่ะ ตื่นเต้นที่แบบจะได้มาดูเขาเล่นดูบนโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย
จอมันใหญ่ไง
ใช่
มันก็น่าตื่นเต้นนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศชื่นมื่นนะครับที่น้องต๊อไปเก็บมาฝากนะครับแต่ว่าตอนนี้สำหรับช่วงที่
ค่ะ
2 ของรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะยังเหลืออีกหนึ่งช่วงนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ